สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพื่อนๆเรากลับมากับคลิป UNBOX อีกแล้วค่ะ โดยบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องถูกใจสายของถูกแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมา UNBOX เสื้อผ้าหลักสิบที่เดียซื้อมาจาก Shopee นะคะ คลิปนี้เรามีทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงเดทคือมีหมดนะ และราคาก็คืออยู่ใน rate หลักสิบทั้งนั้นเลย คืออาจจะมีเกิน100ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ถึง150 บาทแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิน150 บาทอะคลิปนี้ก็คือแพงไปเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือเสื้อผ้าที่เราต้อง unbox ในวันนี้นะ คิดว่าน่าจะมีราวๆประมาณ 20 กว่าชุดได้นะคะ งั้นก็ไม่รอช้านะคะเพื่อนๆ เราไป unbox and try on กันค่ะ มาเริ่มที่ร้านแรกกันนะคะชิงร้านนี้นะคะเดียสั่งมาจาก Cicishop นะคะ จะบอกว่าร้านนี้เดียสั่งบ่อยมากนะคะ เพราะเขามีตั้งแต่เสื้อกางเกงกระโปรงเดทและคือราคาเขาไม่แพงนะคะ แต่ก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบกระจุ่มกระจิ๋มนิดนึงอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดียสั่งมาทั้งหมด 7 ตัวนี่คือขนาดเคยสั่งแล้วนะอ่ะก็ไม่หวั่นนะที่สำหรับตัวแรกนะคะดูดีมากเลยนะ ก็คือจะเป็นสไตล์แบบเสื้อ crop นะคะ ซึ่งตัวนี้เดียซื้อมาในราคา 63 บาท เขามีให้เลือกหลายสีอยู่ แต่เดียเลือกเป็นออกแนวสีครีมครีมแอปริคอตมาเนาะซึ่งตัวนี้คือจะบอกว่าตัวผ้าไม่ได้แย่เลย คือมันจะเป็น feel เหมือนผ้าไหมพรมที่สามารถยืดได้อะค่ะ ไม่ได้หนาไม่ได้บางจนเกินไปเดียคิดว่าตัวนี้ถ้าใส่อะไม่ต้องใส่ซับก็ได้เนาะเราสามารถที่จะใส่เป็นแบบว่าติดกระดุมทุกเม็ดก็ได้เนาะหรือว่าจะทำการถอดกระดุมเม็ดแรกก็ได้นะ แต่อย่าถอดหมดนะคะเพื่อนๆไม่ดีนะ <laughs> แล้วตัวเนี้ยก็คือจะเหมาะกับสาวตัวเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อค่อนข้างเล็กแต่มันยืดตามตัวของเราได้อะมาดูตัวที่ 2 กันต่อค่ะ ตัวนี้มาเป็นเสื้อเชิ้ตกันบ้างเนาะ ตัวนี้เดียซื้อมาในราคา 118 บาทนะคะ แต่ว่าภาพปกอะมันขึ้นที่ 138 แต่ว่าเดียได้ส่วนลดนะ มีส่วนลดเก่งสำหรับตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบ oversize นะไหล่ตกๆหน่อย ซึ่งเดียว่ามันก็ใส่กับวันแบบที่ดูชิลๆได้เนาะ คือด้วยความที่แขนนะมันค่อนข้างตกนิดนึงเราสามารถใส่เป็นแบบพับแขนก็ได้เนาะ และเชิ้ตตัวนี้เราสามารถใส่เป็นเชิ้ตเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นแบบเสื้อคลุมก็ได้ แล้วตัวผ้าก็คือไม่ได้กะโหลกกะลา ตัวนี้มีหลายสี เดียเลือกเป็นสีน้ำตาลมา น่ารักมากเลยนะ คือมีความเกาอีกแล้วนะ อะไรคือบรรทัดฐานที่บอกว่าเกาไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดูมีความเกา ชุดต่อไปนะคะ เฮ้ยน่ารักสำหรับตัวนี้นะคะ เดียซื้อมาในราคา 99 บาทนะ ตัวนี้เดียซื้อมาตอน flash sale นะคะ เขามีให้เลือกหลายสีอยู่ ก็คือตอนแรกอะเดียจะบอกว่าเดียลังเลระหว่างสีดำกับสีขาว แต่ก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นลองสั่งมาก่อนละกัน มาดูผ้าก่อนละกันว่ามันจะโอเคเหมือนในรูปไหม ผลปรากฏค่ะเพื่อนๆสีดำต้องมาแล้วล่ะ ก็คือจะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ที่ตัวสายเขาจะมีความหนานิดนึงแล้วตัวเสื้อเขาจะมีความเป็นแบบระบายข้างล่างอะค่ะ และที่เดียชอบมากๆเลยก็คือข้างหลังค่ะเพื่อนๆข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีสายให้เราทำการผูกเป็นโบได้ เดี๋ยวเราพักจากเสื้อไปก่อนมาดูกระโปรงจุกๆอีก 3 ตัวนะ เฮ้ยดูดีมากค่ะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ จะเป็นกระโปรงไหมพรมที่เดียซื้อมาในราคา 95 บาท ทางร้านเขามีให้เลือกหลายสีอยู่แต่เดียเลือกสีดำมานะคะ กระโปรงทรง A อะค่ะ ที่มีความยาวแบบกึ่งๆ แล้วก็มีผ่าด้านข้างเนาะ เดี๋ยวเดียจะใส่ตัวอย่างภาพด้านข้างไว้ให้ ก็เพื่อนๆสามารถดูความยาวของกระโปรงได้นะคะ ซึ่งเดียสูงประมาณ 158 นะ เดียเคยมีประสบการณ์การใส่กระโปรงที่เป็นลักษณะที่เป็นกระโปรงไหมพรมมา แล้วเดียรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันดูผอม คือด้วยตัวผ้ามันจะค่อนข้างแนบตัวแล้วดูพอดีตัว เวลาที่เราใส่อะยิ่งเราซื้อสีดำอะมันจะทำให้เราดูเพียว มาดูตัวที่ 5 ของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวแกะก่อนนะสำหรับกระโปรงตัวนี้นะคะ เป็นกระโปรงลายสกอตที่เดียซื้อมาในราคา 99 บาทนะ มีให้เลือกหลายสีอยู่เดียเลือกเป็นออกแนวแบบสีดำมานะคะ ซึ่งเป็นกระโปรงความยาวกึ่งๆ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ มีผ่าด้านหลังนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบสม็อกเนาะสำหรับตัวผ้านะคะเดียว่าผ้าโอเคนะ ไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วก็คือด้านในของเขามีซับด้วยนะคะ ก็คือโอเคมากๆนะ คิดว่านะ อยากจะตำสีครีมมาเพิ่มมากเลย น่ารักเนาะ ตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นกระโปรงอีกแล้วสำหรับกระโปรงตัวนี้นะคะ เดียซื้อมาในราคา 128 บาทนะคะ ในภาพอะเขาเขียนว่ามันเป็นกระโปรงทรง A นะ แต่ว่าเดียมีความรู้สึกว่าของจริงอะมันจะบานออกมานิดนึงสำหรับตัวกระโปรงนะคะ ก็คือด้านหลังของเขาอะจะเป็นสม็อกนะคะ แล้วด้านข้างของเขาก็จะเป็นซิปเหมือนตัวเมื่อกี้เลย แล้วผ้าก็คือโอเคมากๆนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้มีหลายสีเดียสั่งมาเป็นสีแบบแอปพิคอตนะคะ ซึ่งกำลังมองอยู่ว่าสงสัยต้องมีกากีเพิ่ม <laughs> เกาหลีไหมเกาหลีอีกแล้ว มาดูตัวสุดท้ายของร้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเดรสนะคะ ตัวนี้เดียซื้อมาในราคา 104 บาทค่ะ เขาจะมีให้เลือกเป็นลายนี้ลายเดียวเนอะแต่ว่าจะมีให้เลือกเป็นแบบเสื้อกับแบบเดรส และเดียเลือกเป็นแบบเดรสมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเดรสทรง A อ่ะ แล้วก็คือด้านหลังของเดรสนะคะเขาก็จะเป็นซิปเนาะสำหรับร้านที่ 2 นะคะ เดียสั่งมาที่ซูก้าบีชช็อปค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ก็ขายเสื้อยืดเนาะในราคาที่ไม่แพงตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยต้นๆ แล้วเดียจะบอกว่าลายเขาอ่ะน่ารักมากนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเดียสั่งมาทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ไปดูกันค่ะ เสื้อยืดตัวแรกนะคะเฮ้ยน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ เดียซื้อมาราคา 89 บาทค่ะสำหรับเสื้อยืดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อยืดแบบ oversize นะคะ ตัวเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยแบบใส่แล้วไหล่ตกๆนิดนึง แต่ก็คือดูมินิมอลมาก และตัวนี้มีให้เลือกหลายสี เดียเลือกเป็นออกแนวแบบสีครีมครีมมานะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นผ้า cotton ที่ไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไปเดียว่ามันใส่แล้วสบายอะเสื้อยืดตัวที่ 2 นะคะ เฮ้ยเพื่อนๆน่ารักมาก เสื้อยืดตัวนี้นะคะก็คือเป็นเสื้อยืดที่ปักลายคำว่าอีเกียนะเดียซื้อมา 99 บาทมีหลายสีก็ผ้าเป็นผ้าคอตตอนซึ่งไม่หนาไม่ได้บางแล้วก็คือใส่สบายสำหรับตัวนี้นะคะเดียคิดว่าสีน้ำเงินสวยแต่เดียซื้อสีขาวมาคือเดียมีความรู้สึกว่าเวลาที่เดียใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินอะเดียรู้สึกว่าเดียใส่ไม่ค่อยเข้าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเดียก็เลยจัดสีขาวมาแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเชียร์สีน้ำเงินนะ99 บาทมาถึงร้านที่ 3 ตัวที่ 9 ของวันนี้แล้วนะคะเพื่อนๆร้านนี้นะคะเดียสั่งมาจาก okyes.th นะคะร้านนี้จะบอกว่าเสื้อผ้าน่ารักอีกแล้วก็คือมีตั้งแต่เสื้อกางเกงเดรสเสื้อกั๊กคือมีหมดแล้วราคาก็จะอยู่ในเรทหลักสิบหลักร้อยต้นๆนะร้านนี้เดียสั่งมาทั้งหมด2ตัวนะคะไปดูกันค่ะตัวแรกก็คือจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะตัวนี้เดียซื้อมาในราคา 84 บาทมีให้เลือกหลายสีแต่ว่าเดียเลือกเป็นออกแนวสีครีมครีมอย่าสงสัยว่าทำไมสีครีมเยอะจังคือช่วงนี้เดียเป็นคนบ้าเสื้อผ้าสีครีมกับสีขาวมากรู้สึกว่าใส่แล้วชอบอ่ะก็เลยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะมันจะมีความต่างกับเสื้อเชิ้ตตัวอื่นๆตรงที่ว่าตัวเสื้อเชิ้ตเขาอ่ะสั้นๆหน่อยเนาะแล้วก็บริเวณเอวอ่ะเขาจะมีแบบการจำเข้ามาข้างในอ่ะทำให้เวลาที่เราใส่อ่ะบริเวณเอวมันก็จะมีความเว้าๆเข้ามาหน่อยและตัวผ้าของเสื้อเชิ้ตอันเนี้ยเดียวว่ามันโอเคมากนะมันมีความรู้สึกว่าเป็นผ้าล่มๆอะค่ะเพื่อนๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันดูแบบล่มๆอะ แต่ว่าเดียรู้สึกว่าใส่แล้วไม่คันอะมาดูเสื้อตัวต่อไปนะคะ โอ้โหสำหรับเสื้อนี้นะคะเป็นเสื้อ C2 ลายดอกเดซี่นะคะเดียซื้อมาในราคา 49 บาทค่ะตัวนี้มีให้เลือก2สีก็คือสีดำกับสีขาวนะคะเดียเลือกสีดำมาเนาะก็จะเหมาะกับสาวแบบเซ็กซี่ที่มีความแบบแบ๊วๆมีความ C2 จริงๆเพื่อนๆขนาดเดียเอาเสื้อมาทาบกับหน้าแบบนี้ยังเห็นหน้าเดียเลยเห็นปะความรู้สึกว่าเดียไม่แน่ใจว่าถ้าใส่แล้วมันจะคันไหมนะเพราะผ้ามันดูเหมือนจะคันเลยอะสำหรับตัวนี้เดียว่าต้องใส่ซับนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าไม่ใส่ซับอะแม่จะตีเอานะ มาถึงร้านที่ 4 กันแล้วนะคะเพื่อนๆสั่งมาจากร้านดาฮงสโตร์ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะเดียสั่งมาทั้งหมด2ตัวนะคะมาดูตัวแรกกันเนาะ ที่แกะอยู่ไหนวะอ๋อหาที่แกะไม่เจอค่ะ น่ารักเป็นเสื้อกั๊กนะคะที่เดียซื้อมาในราคา 99 บาทเนาะตัวนี้เขามีให้เลือกหลายสีนะคะเดียสั่งสีอะไรมาสีครีมเหมือนเดิม <laughs> สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะบอกเลยว่าต้องถูกใจสายเกาแน่นอนนะคะเขาจะเป็นเสื้อกั๊กไหมพรมที่ผ้าไม่ได้ดูกะโหลกกะลาเลยคือมันไม่ได้บางอ่ะสามารถใส่กับเสื้อเชิ้ตก็ได้หรือใส่กับเสื้อยืดก็คือเกาหลีไหมเกาหลีตัวต่อไปนะคะเฮ้ยอันนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นเสื้อคลุมบางๆที่เดียซื้อมาในราคา 88 บาทค่ะคือเดียรู้สึกชอบมากอ่ะตัวนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะน้ำตาลขาวครีมเดียสั่งสีอะไรมาสีครีมอีกแล้วเสื้อคลุมที่มันบางๆอ่ะแล้วมันดูมีความย้วยๆอ่ะเวลาใส่อ่ะมันจะดูมีความชิลมันจะดูมีความเกาหลีอยู่ซึ่งอันนี้สามารถใส่แบบไปทะเลก็ได้หรือจะใส่กับเดทตัวที่เดียเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันมาถึงร้านที่ 5 กันแล้วนะคะเพื่อนๆถุงไหนดีอะถุงนี้ละกัน สำหรับถุงนี้นะคะมาจากร้าน Maxi Studio นะร้านนี้นะคะก็เป็นเสื้อผ้าราคาหลักสิบหลักร้อยอีกแล้วไม่รอช้าค่ะเพื่อนๆไปต่อกันค่ะสั่งเป็นกระโปรงมานะซื้อมาในราคา 99 บาทค่ะเพื่อนๆตัวนี้มีให้เลือก2สีก็คือสีขาวกับสีดำนะคะคือกระโปรงตัวนี้นะคะเขาจะเป็นกระโปรงแบบเอวยางยืดนะคะแล้วก็มีให้เราเลือก3ไซส์ก็คือ S M L นะซึ่งเดียวว่ากระโปรงมันดูดีมากค่ะเพื่อนๆคือมันไม่ได้บางจนเกินไปอ่ะแล้วเราสามารถใส่กับแบบเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแบบเนี้ยก็คือมีความเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นอยู่นะสีดำต้องมาไหมต้องมา <laughs> สำหรับร้านต่อไปนะคะมาจากร้านเบนทอยค่ะสำหรับร้านนี้นะคะคือร้านนี้จะบอกว่าเดียสั่งเสื้อผ้าร้านเขาบ่อยมากเพราะเสื้อผ้าเขามีเยอะมีตั้งแต่เสื้อกางเกงเดทกระโปรงคือมีเหมือนเดิมเนอะแล้วก็ร้านนี้จะบอกว่าขายถูกโดยร้านนี้นะคะเดียสั่งมา2ตัวนะไปดูกันค่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ยตัวนี้นะคะเป็นเสื้อ crop ลายสก๊อตนะคะที่เดียซื้อมาในราคา109 บาทค่ะจริงๆภาพปกมันขึ้นที่139 บาทนะคะแต่ว่าเดียได้ส่วนลดอีกแล้ว <laughs> มันเป็นสไตล์เสื้อ crop แบบสั้นๆหน่อยผ้าบางนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องใส่ซับนะเพราะด้วยลายของมันอะทำให้มันทึบอยู่แล้วเนาะแล้วบริเวณเอวอะเขาก็จะมีการจำเข้าแล้วก็บริเวณคอก็จะมีระบายนิดนึงนะคะแล้วก็มีกระดุมติดที่ด้านหน้าด้วยตอนนี้ก็ตัวที่16แล้วนะ เฮ้ยดูดีมากค่ะเพื่อนๆเป็นกางเกงยีนตัวนี้นะคะภาพปกมันขึ้นที่155 บาทแต่เดียมได้มา139 บาทค่ะเฮ้ยดูดีมากค่ะเพื่อนๆนี่คือกางเกงยีนในราคา139 บาทจริงๆหรอเฮ้ยผ้าดีมากคือผ้าไม่ได้บางเลยแล้วก็คือมีกระเป๋าด้วยอ่ะตัวนี้มีให้เลือกหลายสีก็คือเป็นแบบสียีนเข้มสียีนอ่อนมีสีครีมแล้วก็สีดำสีครีมต้องมาไหม แพ้ใจสีครีมอีกแล้วอ่ะคือจะบอกว่าตัวผ้าเดียวว่ามันโอเคมากๆคือมันไม่บางนะแล้วก็สีอะสวยมากสียีนอ่อนคือดีมากค่ะเป็นกางเกงแบบโค้งๆขาปล่อยๆหน่อยซึ่งเดียวว่าตอนนี้มันกำลังฮิตมากนะแต่ว่ากลิ่นสีฟอกอะแรงอยู่นะ <laughs> แต่ว่าในราคา139 บาทคุ้มค่า ร้านที่7ของวันนี้นะคะเดียสั่งมาจากร้าน Sunday 2020 ค่ะเดียสั่งมาเป็นเดรสทั้งคู่เลยนะนี่ตัวนี้นะคะเป็นเดรสที่เดียซื้อมาในราคา89 บาทค่ะเขาจะมีให้เลือก2สีก็คือสีครีมกับสีขาวเนาะแล้วก็มีให้เลือกหลายไซส์ด้วยตั้งแต่ไซส์ M ไปจนถึง XXL นะคะเดียสั่งไซส์ M มาตัวผ้านะคะไม่ได้บางด้วยก็คือมีความหนาแต่จะเป็นผ้ายางยืดนะคะแล้วก็จะเป็นลายแบบเหมือนลายดอกไม้น่ารักน่ารักตรงปกอยู่นะเดียว่าแล้วก็บริเวณสายของเขาอะสามารถปรับความสั้นยาวได้เนาะมาดูเดทตัวที่2ของร้าน Sunday 2020 นะคะดอกเดซี่มาอีกแล้วเดียซื้อมาในราคา89 บาทมี3ไซส์นะคะก็คือมีไซส์ M จนถึง XL นะคะจะบอกว่าตัวนี้เดียเคยสั่งมาแล้วเป็นสีดำและเดียรู้สึกว่าเดียถูกใจเดียก็เลยสั่งสีขาวมาเพิ่มนะคะคือผ้าเขาจะเป็นผ้าบางๆค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันใส่สบายมากแล้วก็ตัวผ้าจะมีความยืดนิดหน่อยนะคะแล้วบริเวณสายเนี่ยก็คือจะเป็นประมาณแบบสายเดี่ยวประมาณนี้เนาะซึ่งเดียวว่าใส่ไปทะเลก็คือเข้ามากหรือว่าใส่กับเสื้อคลุมที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ก็คือได้เสื้อสีขาวแบบเนี้ยเข้าเหมือนกันนะเพื่อนๆได้อยู่นะ ร้านที่ 8 นะคะ เดียสั่งมาจาก lily_shop 123 นะคะ เดียสั่งมา 1 ตัวนะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อ crop นะ ซึ่งเดียซื้อมาในราคา 95 บาทค่ะ ตัวนี้มีให้เลือกสีเดียวลายเดียวเนาะ คือข้างหน้าเขาจะมีการแบบเหมือนปุเป็นแบบลายดอกไม้อะค่ะ แล้วก็บริเวณแขนจะเป็นแขนตุ๊กตาเนาะ แล้วด้านหลังของเขาอะจะเป็นเหมือนยางยืด smock แล้วที่เดียชอบมากๆเลยก็คือบริเวณของกระดุมข้างหน้าเขาเขาเรียกว่ากระดุมหรือเปล่า ไอตรงเนี้ยมีความรู้สึกว่าพอมันมีกับเสื้อตัวเนี้ยมันดูมีความวินเทจเข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวว่าถ้าใส่อะมันก็จะมีความเอวลอยขึ้นมานิดนึงแต่ก็น่ารักอยู่นะ ร้านที่ 9 แล้วนะคะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ละกัน ร้านนี้นะคะมาจาก KYP Sweetie นะคะ สั่งเป็นแบบเสื้อ crop มา 2 ตัวเนาะคือ 2 ตัวนี้เหมือนกันเลยแค่คนละสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อ crop ในราคา 89 บาท มีให้เลือกหลายสีอยู่ค่ะ ก็คือข้างบนของเขาจะเป็นสไตล์แบบเสื้อยืดเนาะซึ่งบริเวณเอวเขาก็จะมีการจำเข้ามาแบบนี้นะเสื้อแบบนี้ด้วยความที่เอวมันจำแบบนี้เนาะการใส่ไปกินบุฟเฟ่ก็คือไม่เหมาะนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวปิ้นได้นะสำหรับร้านนี้นะคะเดียสั่งมาจากร้าน C c o s e t นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มี 1 ตัวค่ะ เป็นลายดอกเดซี่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยรู้สึกว่าหรือว่าตัวเองจะชอบลายนี้ คือรู้สึกว่าที่บ้านมีเยอะมากนะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อ crop เหมือนเดิมนะคะ เดียซื้อมาในราคา 99 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อ crop แบบสามารถใส่เป็นแบบแขนตุ๊กตาก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบปาดไหล่ก็ได้เนาะซึ่งข้างหน้าเขาก็จะมีการทำเว้าๆด้านหน้าแบบเนี้ยแล้วด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบ smock นะคะ ที่เดียชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าสั่งเพราะอันนี้ก็คือบริเวณข้างหลังค่ะ ข้างหลังเขาจะมีเหมือนเชือกมาให้เราอะซึ่งเราสามารถผูกเป็นโบได้เนาะตัวนี้ก็คือมีความน่ารักนะ มีความเดซี่อีกแล้ว ร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะคะ เดียสั่งมาจาก uu.th นะคะ ก็เป็นกระโปรง1ตัวนะคะ ไปดูกันครับตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงลายสก๊อตที่เดียซื้อมาในราคา 79 บาทค่ะ ตัวนี้มีให้เลือกหลายไซส์ตั้งแต่ S ไปจนถึง XL นะ ตัวนี้คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเดียเคยสั่งมาแล้วจะเป็นสีน้ำเงินตัดขาว แต่เดียรู้สึกว่าเดียติดใจมาก เดียก็เลยสั่งเป็นสีน้ำเงินตัดเหลืองมานะ ที่เดียชอบมากๆคืออะไรรู้คะปะคะเพื่อนๆราคาค่ะ <laughs> ราคาเขาถูกเนาะ แล้วก็บวกกับผ้าเขาเดียจะบอกเลยว่าไม่แย่ คือผ้าเขามีความหนาวที่สำคัญที่เดียชอบเลยก็คือด้านในของเขามีซับเป็นซับกางเกงค่ะเพื่อนๆ ก็คือเราไม่ต้องใส่กางเกงข้างในเลยสำหรับตัวนี้ก็คือใส่กระโปรงตัวเดียวจบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงโป๊เพราะว่าซับข้างในของเขาเป็นกางเกง แล้วผ้าเขาดีมากๆค่ะ เพื่อนๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันราคา 79 บาท จบเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะ บอกเลยว่าเดียน่าจะใส่ได้ถึงชาติหน้า สำหรับเสื้อผ้าตัวไหนที่เพื่อนๆถูกใจก็สามารถเข้าไปคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้นะคะ จริงๆในร้านเขามีเสื้อผ้าเยอะมากค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกได้นะคะ ซึ่งแต่ละร้านอะที่เดียเอามา unbox ในวันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าในราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆนะคะ ซึ่งเดียว่าถูกใจสายของถูกแน่นอนเนาะอย่างเดียก็คือถูกใจมาก เดียว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ซื้อเสื้อผ้าบ่อยด้วยนะคะ แบบอย่างน้อยอะเราซื้อในราคาหลักสิบแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราใส่ครั้งหนึ่งมันก็ยังโอเคไหม สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเดียในคลิปอื่นๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ